สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่30นะครับเดือน5นะครับเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ข้างหน้าอาจารย์เห็นไหม นู่นเห็นไหม เห็นไหมนู่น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  ฮานอยฮานอยนู่น ใครเคยไปตรงนี้บ้างใครเคยผ่านตรงนี้บ้าง คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงเป็นสะพานเหรอทางนู้นเป็นสะพานเนาะ เอาช่างเถอะเดี๋ยวมาดูเลขของเราดีกว่าแล้วค่อยคุยเรื่องสะพานเอาไว้ทีหลัง ใครจะเอาไปทอดก็ได้นะสะพานนะ ทอดสะพาน30 พฤษภาคม 2566 ฮานอยปกติเด่น 012 เน้นที่ 0 รอง 1 นะครับ พูดอย่างนี้ค่อยไม่ง่วงนอน พูดสูงพูดต่ำพูด ไวๆพูดช้าๆสลับกันไปอย่างนี้ค่อยไม่ง่วงจะมาพูดอยู่ 0 1 2 0 5 5 0 0 6 6 0 พูดอย่างนี้ง่วงนอนแน่นอนเอาเปลี่ยนสไตล์ใหม่คราวนี้012นะครับเน้นที่0ลอง1กับ2ง่วงไหม มันไม่ง่วงหรอกแต่มันจะสลบก่อน0550 0660 0770 0880 0990นึกออกแล้วว่าตัวเองเป็นอะไร ลืมกินยา 1551 1661 1771 1881 1991นะครับ1991อย่านะ จะกดนะ อย่ากด1991นะ กดแล้วไม่ดี ต้องวิ่งไปเลยวิ่งไปตรงโรงพักเลยไม่ต้องไปกด1991กว่าจะติดเรื่องมันก็จบแล้วทางนี้วิ่งไปโรงพักเลย ถ้าสองมาเหรอคะนี้ สองมา ถ้าสองมาน่าจะเป็น27 28 29นะตามนี้เลยนะครับชวนชอบค่อยว่ากันนะครับไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับลุ้นหลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจนะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ